ดูเสาก่อนแล้วกันนะ เสามีปัญหาอะไรไหม จากการดูจากสภาพภายนอกไม่มีการกระแทกเฮ้ย เสามีเปิดอย่างนี้มา เฮ้ยทำไมแหวกอ่ะ คนละฝั่งกับที่ตัดนะครับนี่ถ่ายวิดีโอฝั่งนี้นะ แต่ฝั่งนี้โดนตัดมานะครับ มาดูกันนะครับว่าของจะครบไหมนะฮะฝั่งนี้โดน ชำแหละมานะครับ ไม่รู้อะไรหายบ้างนะครับฝั่งนี้โดนชำแหละมานะครับ ข้างในไม่มีอะไรนะฮะ มีเสากับหัว มานะครับ ไม่รู้ว่ามีครบไหมนะฮะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ของไปดองอยู่หลายวันนะครับ ก็สภาพกล่องอันนี้ ไม่มีรอยเปิดนะฮะ มีเสาอันเดียวเท่านั้นนะครับที่มีรอยเปิด
ฮะ ไม่ คือเขาไม่น่ากินเลย
ขอกินนะ
โอ้ย กลับไว้แท่งดิ
ไม่เอาอ่ะ
เด็กซื้อคืน
ไม่เอา
นอนได้เองนะ
ไม่เอา อืม กินอันนี้ไหม
ฮะ
ฉันไม่กินอันนี้ด้วยน้องจะให้กินอันนี้ด้วย
ทำไมต้องกินอันนี้ รวบมางาน เอากินทำไม
โอ้เป็นกระเป๋ามาอย่างดีเลยนะครับ
ละลายเหรอ
ใหญ่มาก สั่งมาให้เมียนี่ส่องเห็นยันอะไรเนี่ย เปิด
แล้วบอปี
กระเป๋าโอ้โห ยังใหญ่นะฮะหลอดไฟก็ ไม่มีรอยแตกนะครับ
นี่ไงผมปิด
มีรอยเปื้อนกาวนิดนึง ที่เหลือก็ โอเค แล้วก็ ของ อยู่ในกระเป๋า มีรีโมทมี ที่ใส่มือถือหนึ่งอัน
แล้วก็อีกสองอัน
สองอันสามอัน
อัน
โอเคครับ จบคลิป